เอาละฮะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่เกม GTA San Andreas เหมือนเช่นเคยนะ ผมก็อยู่กับ ซี เจ คนเดิม ก็เราก็จะมาทำภารกิจต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับ ก็ part นี้นะครับ เราก็จะมาเล่นของไรเดอร์ไป งั้นเราเข้าไปกันเลย โอ้ชิลจังนะไรเดอร์เนาะ โอ้สบายจังเลย ทำไมฉันมันชิลขนาดนี้เอ้ยสวัสดีไอหมา เฮ้ยไรเดอร์ ทำไรเนี่ย อ้าว ผมกดข้ามมาเลยนะ <laughs> ภารกิจนี้ ผมรู้แล้ว ว่ามันจะให้เราไปทำอะไร ให้ถ่ายว่ามันจะให้เราไปทำอะไร ไปบุกค่าย ไม่ใช่ ไม่ใช่บุกค่ายดิ ไปไปบุกโกดังทหาร ชิปละไรเดอร์ พากูไปงานงอกอีกละมึง โอ้โห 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 พาฉันไปงานงอกอีกแล้ว ไรเดอร์จอม จอมกาก ขอเรียกแม่งงี้เลย ปึ๊บ รั้วพัง พังก็ไม่เป็นไร ไม่ใช่รั้วกู เค เราผ่าไฟแดงไปเลยนะ โทษทีครับ นู่นเราต้องไปฝั่งนู้น โอเค อืม เอ้ย แม่งก็กระโดดออกมา ผม ผมโคตรไม่ชอบเลย แบบเนี้ย ขับรถผ่านแล้ว เอ ไอ ตกใจแล้วก็โดดมาหารถกู แล้วกูก็ติดดาวเนี่ย อ้าว กูต้องเบรกเอง เพื่อ โอเค แล้วดาวก็ขึ้น แล้วดาวกูก็ขึ้น เพื่อ เอาเอาลงลงลง กระโดดเฉย โอเค สำหรับภารกิจนี้นะ มันก็จะให้เราอะขี่รถยก ให้ยกกล่อง ขึ้นรถหกกล่อง สำหรับอันนี้มันก็จะมีคือมันจะไม่มีเวลาจำกัดนะครับผมแต่จำกัดคือมีหลอดเลือดของไอ้เจ้าไรเดอร์เนี่ย หลักการนี้ง่ายๆนะครับผมผมว่าทุกคนน่าบางคนนะ น่าจะมีปัญหากับภารกิจนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนหลักการให้นะครับผม ภารกิจนี้ง่ายๆนะครับผมถ้าเกิดใครได้ยินเสียงปืนอะยิงยิงกันอะ ผมแนะนำให้คุณอะลงจากรถยกแล้วก็ไปช่วยไรเดอร์ยิงนะครับผม เพราะว่าไรเดอร์อะอย่างที่รู้ๆว่า ไรเดอร์อะมันรักสบายนะครับผม ก็เลยต้องลงไปช่วยยิงมัน ต้องลงไปช่วยยิงทหารให้มันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับผมเพื่อแบบให้ภารกิจมันราบรื่นขึ้นนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันเริ่มยิงกันแล้ว เห็นไหม ตาย ต่อให้เรเดอร์ยิงได้หรือไม่ได้เราก็ต้องลงไปช่วยยิงนะผมเพื่อความปลอดภัยของมันนั่นเองเพราะถ้ามันตายก็เท่ากับภารกิจ fail แล้วเราก็ต้องไปเริ่มใหม่ ซึ่งมันเสียเวลานะครับผม อันนี้ก็ถือว่าผม ผมผมสอนด้วยนะครับผมแต่ถ้าใครรู้แล้วก็ ก็ดีไปนะฮะ แนะนำเลยนะภารกิจนี้ห้าม ห้ามปิด ห้ามปิดเสียงนะครับผมถ้าปิดเสียงบอกไว้เลยว่าทำไม่ได้ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เอา มีปัญหากับการยกยกกล่อง โอเค ใกล้หมดแล้วนะผมเหลืออีกใบเดียว เอา ผมลืมปิดเน็ตอีกแล้วโทษทีครับ ปิดเน็ตก็ได้ โอเค อีกแล้วอีกแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เรเดอร์ ยิงกากคุณรู้ มา โทษทีนะครับถ้าลืมปิดเน็ตหรือว่าอะไรนะครับผมผมเป็นคนขี้ลืม โอเค เท่านี้เราก็ได้แล้วนะครับผม ขึ้นรถเร็วไอหมาน้อย ขึ้นรถ ไป เอ้ยอย่ายิง ไรเดอร์ช่วยยิงหน่อยดิ เอา เฮียภารกิจเฟลไอ้สัตว์ เฮียเดี๋ยวตาย โอ้โหเออ ตายอย่างงี้ตายตายตาย กดโดดรถเฉย ควาย ไงโง่ กรรมตามสนอง โอเค มันให้เข้าอีกทางหนึ่งเดี๋ยวกูจะเข้าทางเนี้ย เซต เฮ้ยฉันได้มาแล้ว นี่คือกลุ่มอาวุธทั้งหมดขอบคุณมากนะซีเจที่ไปช่วยฉันในวันนี้เออไอ้โง่ อ่า โอเค ก่อนจะไปเราก็เก็บปืนนะครับผมอาวุธพื้นฐาน ไปงั้นเรากลับบ้าน ทำไมตังค์ผมมีแค่เก้าร้อยเองวะ เฮ้ย เอ้ยลดหน่อย เฮ้ย balance balance ขึ้นดิอีเหี้ย ไอสัตว์ ควายไอ้เบ ไอ้พวกบาล่านะมึงเจอกูไอสัตว์ ทำกับกูไว้เยอะ ทำกับกูไว้เยอะกูเดินละกัน กูเดินก็ได้ วิ่งเอาก็ได้ ไม่ง้อครับผม ไป เราทำเสร็จไป กี่ภารกิจละภารกิจเดียวเออถ้างั้นเราไปเซฟก่อน เดี๋ยวเราไปทำภารกิจของ ซีซ่ากันนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปทำภารกิจซีซ่ากัน ภารกิจซีซ่าเป็นภารกิจอะไรเอ่ยเดี๋ยวเราไปดูกัน พิสเวตยืมรถหน่อยละ ไป อือหือ รถพิสวีทก็แรง โอเค แคนเดลน่าจะอยู่กับซีซ่ามั้งฮะ น้องชายสวีทเอ้ยน้องน้องสาว แน่แน่แน่กระโดดมาหาอีกแล้ว น่าตบ อืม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 โอ้ รถชน นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นทางมาบ้านของซีซ่านะผมสำหรับ ใคร ถ้าเกิดใครไม่รู้จักตัวละครนี้นะ ตัวละครนี้ชื่อว่า ซีซ่านะครับผม ก็คือตัวละครที่เราจะไปหาเนี่ย เนี่ย ขวางว่ะโอ้ อี นี่นะเดี๋ยวผมชี้ให้ดูว่าตัวละครไหนอันนี้อันนี้ตัวละครซีซ่านะครับผม เฮ้ยว่าไงซีซ่า เราข้ามไปเลย ไป เราต้องตาม C C ไปนะครับผม ไป เราต้องตามซีซ่าแต่ทำไมเราแซงมันวะ ซีเจ นายต้องตามฉันสิ ไม่ตามมึงหรอกซีซ่า <laughs> เราต้องทำตามที่เกมมันกำหนดนะผมอย่าไปลัดเกมนะฮะ โอ้รถชนเละ โอเค โอ้ โอ้โหโดนแซงหมดเลย เอ้ย อ่า อย่าอย่าอย่าชนอย่าชนอย่าชนไอ้หนู อ่าเหลือคันคันแรกนะครับผมที่ผมต้องแซง เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ครับแซงไม่ได้อย่างนี้กูแซงไม่ได้ เหี้ยแม่ง ขับรถปัญญาอ่อนชิบหายอยู่ดีมาชนกู นะ ไม่เป็นไรเรากลับไปเริ่มใหม่ได้นะครับผม เอ้าไม่ใช่กดผิด กดผิด นี่ต้องเริ่มวันนี้ โอเค ตืดตืด เอ้ยอย่าแหลกอย่ากระตุก เละเละเละ เละ พอชนคนแม่งก็ช้ากว่าเดิมโอ้ อะไรวะ อ่าเรียบร้อย ได้แดก เออก็คัน ก็คือรอบแรกไอ้คันเหลืองมัน มันตูดสะบัดแล้วคราวนี้ตูดมันสะบัดมาโดนหน้ารถเราไง ก็เลยดีฟเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะชอบดีฟอย่างเงี้ยผมโคตรเกลียดเลยรถแบบเนี้ย ผมไม่ชอบรถดีฟนะผมรถดีฟมันขับยาก โอเค เลี้ยวดิเฮ้ย โอเค ไป โค้งแบบนี้ เยอะเกินโค้ง เอ้ย เสร็จแล้ว เสร็จกูมาแล้วแปดได้กินยูฮูงาโคตรเฟี้ยวฮ่าไงล่ะ ไอ้หนู ไอ้กากเอ้ย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะ ผมก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะกันนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะ ถ้าชนกันอีกแล้วพวกมึง นั่นแหละก็กดไลค์ไว้เยอะๆเลยนะ ผมจะได้ไม่พลาด เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวกดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากซีเจนะผมผมชอบพูดผิดนะ ผมก็ช่างมันเถอะฮะ อืม ก็สำหรับวันนี้ bye bye ครับผม see you again วู้บายพี่